เอ่อพอดี ผมได้รับมอบหมายนะครับจากทางท่านผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหาร นะครับให้มา อำนวยการ ในการที่จะ ส่งคน เวียดนามที่จะเดินทางกลับประเทศนะครับมาอำนวยความสะดวกให้ ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นโครงการ ความร่วมมือ ระหว่างประเทศไทยประเทศเวียดนาม และก็ประเทศลาวโดยในส่วนของจังหวัดมุกดาหารของเราเนี่ย เราได้รับการประสานจาก กงสุลใหญ่ ของของเวียดนามประจำจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ได้ขอความร่วมมือให้จังหวัดมุกดาหาร อำนวยความสะดวกในการเดินทางของแรงงาน เวียดนามที่อยู่ในประเทศไทยนะครับที่จะเดินทางกลับไป ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะฮะ ซึ่ง ท่านก็เป็นห่วง ในเรื่องของ ขั้นตอนต่างๆเพราะว่า ปกติเนี่ย แรงงานเวียดนาม ที่จะกลับประเทศส่วนใหญ่ก็จะกลับทางเครื่องบิน ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่ มีการส่งแรงงานกลับทางบก นะครับซึ่งจะต้องผ่านด่านทั้งสามด่าน ท่านก็กลัวว่าเกรงว่าจะไม่ได้รับความสะดวกกับแรงงานต่างๆเหล่านั้นนะครับท่านก็ประสานมานะครับซึ่งทางท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านก็ได้ให้ความสำคัญนะครับเพราะว่า แรงงานของเวียดนามที่มาทำงานที่ประเทศไทย เนี่ยก็ถือว่าเป็น ผู้ที่มาช่วย สร้างเศรษฐกิจให้กับทางประเทศไทย